ครับผม สวัสดีครับ ลุงแม่แซมซายครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาดูคลิปของเราครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม วันนี้จะพามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆ ของซุ้มของเราครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับผม นี่ครับ น้องใจบุญของเรา โอ้ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ มาฝากครับผม วัววันนี้มูลแต่ละเชือกนี่เยอะครับผม นี่แม่ใหญ่ของเราครับ แม่ใหญ่ทองคูณ หรือแม่ใหญ่น้ำผึ้งครับผม ครับ นี่ก็อีกแม่ใหญ่อีกครับผม นี่รองแม่ใหญ่ครับ สมใจครับ แม่ใหญ่เชือกครับ รองแม่ใหญ่สมใจครับผมนี่ แม่ใหญ่นี่ทับกับพลายโอเร่นะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ขอให้ติดนะครับผม แม่ใหญ่ ขอให้ติดกับพลายโอเร่นะครับแม่ใหญ่ มาดูบรรยากาศรอบนอกครับผม บรรยากาศเช้าๆ บรรยากาศดีครับ อยู่ไอโครงการคนอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ก็บรรยากาศดีครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ไม่ ผมว่าวันนี้มีแดดแรงขนาดนี้น่าจะร้อนครับผม <laughs> เอ้า พระเอกช่อง แก้ว บีมา มา พระเอกช่องเขายากนะ ครับผม เอ้า สวัสดีครับหน่อย ครับ เสียงด้วย ครับผม เสียงอีก เสียง เสียง ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ บรรยากาศ ไอ้ โรงพ่อพลายโรงพ่อพระเอกของเราครับ พลายแก้วสุดหล่อของเรา ช้างตัวผู้นี่จะทำโรงให้อยู่แบบ คนเดียวนะครับอยู่ต่างหากครับผม อยู่แบบ สันโดษครับผม เดี๋ยวเราไปดู พ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่ของเราเนี่ย ตกมัน พ่อใหญ่ศรีทับไทย ตกมัน 3-4 วันแล้วจะออกแรงขนาดไหนครับไปดูกันครับ นี่เป็นพ่อเป็นพระเป็นสีดอสิริมงคลครับนี่ สีดอสิริมงคล หนุ่มหล่อครับ พ่อเป็นช้างพรายครับ แต่ลูกออกมาเป็นช้างดอเฉยครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเป็นเพราะอะไร ครับผมพ่อใหญ่ของเรา โอ้พ่อใหญ่ของเราอาบแก้มเลยครับ ตก 3-4 วัน เต็มแก้มนะครับ ก็ พ่อใหญ่ก็ ปีนี้สมบูรณ์ครับสมบูรณ์มากเลยครับ น่าจะประมาณ3 เดือนมั้งครับนี่ตกมันเสร็จนี่3 เดือน บรรยากาศรอบๆของซุ้มของเราครับ ซุ้ม อยู่ติดกับ Family สีทับไทย แม่หมีแม่หมี ฟูจิอยู่ไหมฟูจิ สัมปทานเปลบ่ เก็บมูลเสร็จยังฟูจิ ซุ้มแฟมิลี่สีทับไทยนี่ซุ้มใหญ่ครับ ก็เป็นช้างครอบครัวครับ ผูกติดกันได้ครับ เป็นช้างเพศเมียครับไม่เหมือนช้างเพศผู้ นี่ก็บารมีของเรา น้อง สุพรรษา เอาเก็บบรรยากาศ เช้าๆมาฝากครับผมนี่ ครับผม นี่บัก บารมีขี้ดื้อครับผม น้องบารมีขี้ดื้อ เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากครับ
ครับผม
เพราะว่าควานช้างตื่นมา ทำอะไรบ้างครับตอนเช้าเนี่ย
สวัสดีครับผมไปตัดหญ้าแล้วก็
สวัสดีครับผม
วันนี้ทุกวันนี้ไม่ได้ เก็บมูลช้างเพราะว่าให้ลูกชายเก็บมูลช้างแทนครับผม
ครับผมลูกชายเข้าได้
กำลัง ครับกำลังฝึกให้เขาทำแทนพ่อครับผม
ดีแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่าเราเป็น ความผูกพันระหว่าง
คนกับช้างครับผม
คนกับช้างครับผม
ครับวิถีชีวิตของชาวกวยชาวสวยแล้วครับผม
ครับผมวิถีชีวิต
ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยครับผม
ใช่ครับต้องหัดตั้งแต่เด็กๆครับ
ครับผม
เหมือนผมเลยครับ ถ้าผมไม่ได้ขี่ช้างวันหนึ่งนี่ผมร้องไห้ครับ
ครับ
<laughs> พ่อใหญ่เท่าเงิน
เชิญ
ครับผม
ใคร FC เลยข้าวหน่อยเสียหน่อยครับ
ครับน้อยแล้วครับโอ้ ปีนี้อายุเยอะแล้วมั้งนี่
ครับผม
ถึง50ยังครับ
ก็ใกล้ๆนู่นครับ40 กว่าแล้วครับผม
เมื่อวานผมได้มีโอกาสไปถ่ายพ่อใหญ่คำแส
ครับ
นอายุ54 55แล้วครับ แต่ตัวเขาก็ จะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ
ตอนนี้ จะเท่ากันบ่
สูสีกันเลยครับ
สูสีกันแต่ของเขางายาวกว่า
ครับผม
ของเราก็ประมาณอีก 4-5 ปีก็จะยาวสักเขา
<laughs>
นี่ก็ดูอย่างนี้ไปก่อนครับงานสั้นยี่ก่อน
ช้างเชือกนี้นิสัยดีครับ
ครับผม
นิสัยดีมากครับ
ครับใช้ดีครับลูกมันก็เข้าได้ครับ
ครับเข้าได้ครับนิสัยดีครับ จะออกเผือกหรือมั้งนี่
ครับใกล้นะครับโตใกล้ถึงแล้ว
<laughs> ไกลแล้วครับไกลแล้ว ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ
2-3 ปี ครับ
ชีวิตตอนไอเช้าๆครับผมของ คนเลี้ยงช้างครับผม
ครับ
คนเลี้ยงช้างนี่เลี้ยงเหมือนครอบครัวเดียวกันครับเหมือนเปรียบง่ายๆก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวแหละครับ
ครับ ใช่ครับผม
ครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวสงสัย
ครับผม
ครับ ผมอยู่กับ ไอเขาเรียกอะไรนะทวดเอยตาบ่
ตาทองเงิน
ตาทองเงินผมอยู่ตาทองเงินนานแล้วครับผมอยากรู้ว่า ตาทองเงินนี่สีแปลกกว่าเพื่อนเลยครับนี่
ก็สีเป็นว่าสีเขาจะเป็นสีหม้อใหม่ครับผม
มีเข้าคชรักษ์ไหมครับนี่
ก็มี สี หม้อใหม่แล้วก็นะครับอันตะกรูดครับ
ครับผม
อันตะกรูดครับแล้วก็เล็บขาวครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เพดานปากเป็นสีขาวครับผม
เข้ากี่คชลักษณ์ครับถ้า
ประมาณ 4นะ 1 2 3 4ครับ4อย่างครับผม
โอ้ครับผมสงสัยครับผมอยู่ด้วยกันเป็น10-20 ปีแล้วผมไม่รู้ครับ
ครับผมครับ
ก็ขอบคุณครับสำหรับความรู้ครับผม
ครับผม
ก็จะได้ ลักษณะดีหลายประการอยู่นะคะ
ครับ พ่อใหญ่ก็ลักษณะดีหลายประการอยู่ครับนี่
ไหนดูเพดานปาก
ฮะ
ดูเพดานปาก
เปิดดูได้ไหมโอ้ดูไม่ได้หรอกกินยาอยู่
ปาก ดูมากินอาหารครับกินหญ้าอยู่ครับผม
เพราะว่าพ่อใหญ่เพดานจะไม่มีสีดำ
ถ้าดูอย่างนี้เห็นอยู่ครับนี่สีชมพูครับ
ครับผม ก็
เห็นไหมครับ
ผมถ่ายช้างมาหลายเชือกผมก็เห็นเชือกนี้แหละครับ แปลกตาเลยครับ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับสำหรับความรู้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผม
ครับช่วยติดตามในช่องพลายถึงของเราด้วยนะครับผม
ครับผม
และก็พลายกวยเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับผม
พลายแก้ว ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวไปดูทางโน้นทางโน้นทำอะไรครับผม
อ๋อทางนี้ให้ช้างเขาจูจีกันครับผม
โอ้
รักกัน พอดรักกัน
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยว
คุณไม่ถ่าย
ผมลืมถ่ายครับ <laughs> ผมลืมถ่ายครับผม เขานี่เป็นช้างจูจีกันครับ เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ ก็ สำหรับนี้คลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากติดตามฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับช่อง กวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม วิถีคนกับช้างครับผมที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม